สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับรายการเปิดวาร์ปร้านเด็ดประจำช่องแคซึ่งเป็นนโยบายคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลช่องแคเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของตำบลช่องแควันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาพบกับร้านปิ้งย่างในเขตเทศบาลตำบลช่องแคที่ใครก็ต้องมาทานที่นี่คือร้านหมูกระทะเด่นดังซึ่งทางร้านนะคะมีเมนูเด็ดก็คือมีน้ำจิ้มเด็ดประจำร้านและที่สำคัญมีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านในเขตเทศบาลตำบลช่องแควันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของร้านกันค่ะตามกันเข้ามาดูเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่แหม่มช่วยแนะนำร้านให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่า พี่แหม่มมีหมูกระทะชุดละเท่าไหร่บ้างคะ
ร้านเราอยู่ที่ซอยหลังโรงพยาบาลแพทย์ช่องแค1นะคะร้านเรามีราคาชุดละ200 300 400และ500 บาทค่ะ ทางร้านเรานะคะใช้วัตถุสดใหม่ทุกวันค่ะ
พี่แหม่มคะได้ข่าวว่าทีเด็ดของพี่แหม่มที่ร้านเลยได้ข่าวว่าเป็นน้ำจิ้มพี่แหม่มช่วยแนะนำให้กับท่านผู้ชมหน่อย
พริกเราก็นำมาล้างกระเทียมเราก็มาล้างแล้วก็เอาไปบดรวมกันค่ะให้มันได้ความสดสะอาดค่ะไม่ใช้วัตถุกันเสียทุกอย่างค่ะมันก็จะได้น้ำจิ้มที่รสชาติดีมากๆเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะเปิดทุกวันค่ะเราเปิดตั้งแต่3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะบริการส่งฟรีถึงบ้านในเขตเทศบาลช่องแคทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจะปิดวาร์ปในวันนี้นะคะดิฉันขอแนะนำร้านเด่นดังหมูกระทะน้ำจิ้มรสเด็ดมีบริการส่งฟรีภายในเขตช่องแคอยู่ข้างคลินิกแพทย์ช่องแคถนนเฉลิมพระเกียรติตัดใหม่สามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 086 936 7425